โยโย่สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็น ซี กันอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะมา review เป็น Blokees Galaxy กาลิตี้นะ <laughs> เป็น Blokees Galaxy Version นะครับผมเป็นชุดของ sentai ชุดที่สองนะครับผมโอ้รอนานมากนะครับ ก็อันนี้จะเป็นคิวของ คิวริวเจอร์นะครับผมอ่าเป็นขบวนการไดโนเต่านะครับผมไดโนเต่าซึ่งขบวนการนี้ผมเห็นผ่านๆก็คือว่ามันเยอะมากนะครับผมทำไมเขาถึงเลือกเป็นขบวนการนี้ก็มิอาจทราบได้นะครับผมแล้วก็จะมีแบบว่าเป็นแซมแซมมาเนาะพวกคิงโอเจอร์นะครับผมอ่าอันนี้จะเป็นแบบครบชุดเลยนะครับผมเป็น full set ครบสิบตัวรวม secret นะครับผมอ่าทีเดียวจบเลยเนาะไม่ต้องลุ้นละ <laughs> ก็นะครับผมข้างบนก็ Galaxy Version นะแล้วก็เป็นข้างหลังจะเป็นโทนสีเขียวแล้วก็มีระเบิดระเบ้อเลยนะครับผมขบวนการ sentai นี้มีแต่ระเบิดนะครับผม ก็นะครับอันนี้ก็จะเป็นรวม hero ต่างๆนะครับผมก็จะมีหุ่นยนต์หนึ่งตัวเนาะนะครับ นี่ ด้านข้างนะครับผมก็ไม่มีอะไรเนาะเป็นโทนสีเขียวสีเขียวอีเลย <laughs> ซึ่งอ่า ผมยังไม่เคยเห็นโทนสีเขียวแบบนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวสีใสนะครับผมคือเก็บการ์ด เก็บตัวละครครบเก้าตัวเนาะสแกนการ์ดเพื่อแลกนะครับผม ก็จะเป็นหุ่นยนต์สีใสนะครับผม ก็สำหรับ secret นะครับผมก็จะเป็นคิวริวเลสอ่าเป็นร่างของ Carnival นะครับผมอ่านะครับผมอันนี้สวยนะผมไปเห็นผ่านๆมานะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นคิวริวเลสอันนี้คิวริว Blue คิวริว Pink นะครับผมคิวริว Green นะครับคิวริว Black เนาะผู้ว่าคาตะโอเจอร์นะครับผมแต่ว่าเป็นร่าง Carnival นะครับผมซึ่ง ทำไมถึงไม่ใช่ ร่างปกติของมันกันนะ <laughs> มันก็จะครบอยู่แล้วแท้ๆใช่ไหมเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับผมท่านพี่ของเรานั่นเองนะครับก็โอคุวาคาตะโอเจอร์นะครับผมเรนเจอร์ตัวสีเทาเนาะนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นหุ่นยนต์นะครับผม คิวริวชินนะครับผมแล้วก็อันนี้ซินเดอเรลล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าเพื่อน ก่อนดีนะครับผมทั้งหมดสิบกล่องแบบเบิ่มๆเลยนะครับผมก็จริงๆกล่องมันจะซีลนะครับผมแต่นี้ผมไปแกะมาเนาะเพื่อเพื่อที่จะเป็นการไม่เสียเวลานะครับผม ก็นะครับผมนี่เรามาดูกล่องข้างในกันก็จะเป็นหุ่นยนต์เนาะนะครับผมคิวริวชินนะครับผมแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นคิวริวเรดนะครับผม แล้วก็อันนี้ ก็จะเหมือนทั่วไปเลยนะครับผมหนึ่งต่อหนึ่งเนาะขนาดประมาณ สิบจุดห้า เซนนะครับอันนี้ก็จะบอกตัวที่อยู่ในกล่องต่างๆนะครับผมต้องบอกว่า sentai อ่ะอุปกรณ์ค่อนข้างที่ว่าจะเยอะมากนะครับผม ด้านบนก็ประมาณนี้ด้านล่างนะครับผม กล่องแววทุกอันแสบตาทุกอัน <laughs> ของในกล่องนะครับผมก็เหมือนชุดที่แล้วเลยเนาะเป็นอะไหล่ชิ้นเล็กถุงหนึ่งนะครับผมแล้วก็เป็นอะไหล่ของตัวละครอีกถุงหนึ่งนะครับผมแล้วก็นี้อ่ะผมแกะไปแล้ว <laughs> ลืมกดถ่ายเมื่อกี้ก็นะครับผมในนี้ก็มีใบคู่มือนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูใบคู่มือกันก่อน อันนี้ตัวอะไรอ่ะดูเลยแล้วกัน <laughs> เคียวริวพิงค์นะครับผมอ่านี่การ์ดเหมือนชุดแรกเลยเนาะนะครับผมเป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้แปลกๆแต่สวยนะนะครับผม เคียวริวพิงค์แล้วก็เป็นโลโก้สัญลักษณ์ของตัวละครนะครับผม เรามาดูใบคู่มือกัน อ๋อ รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ใบคู่มือเขาจะเป็นแบบว่าเฉพาะตัวเลยนะครับผมไม่ได้เป็นแบบรวมแบบเก่านะครับผม นี่ก็จะเป็นของเคียวริวพิงค์ตัวเดียวเลยโดดๆนะครับผมประมาณนี้ โอคุบาคาตะโอเจอร์นะครับผมเคียวริวแบ็กนะครับผม เคียวริวชินนะครับผมซินเดอเรลล่านะครับ Secret เคียวริวเรสร่างคานิวอลนะครับผมอุ้ยการ์ดสวยมากเคียวริวเรสนะครับผมคูวาคาตะโอเจอร์ร่างคานิวอลนะครับผมเคียวริวบลูนะครับผม และตัวสุดท้ายเคียวริวกรีนนะครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับผม สิบ ตัวนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปประกอบแบบหนึ่งนะ ก็เสร็จแล้วนะครับผมทั้งหมด สิบ ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละตัวกันเลยดีกว่านะว่ามีอะไรได้มามั่งนะครับผม อย่างที่ผมบอกว่า sentai ของได้เยอะมากนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูทีเด็ดของเราก่อนเลยละกันนะ ไหนๆก็อยู่ข้างหน้าแล้ว <laughs> ตัวนี้ต้องบอกเลยว่างานดีจัดนะครับผม เนี่ยอย่างที่ว่าผมเคยบอกเพื่อนๆว่า ถ้าเป็นสีใสมาผสมกับสีทึบเมื่อไหร่นะ โอ้โห มันจะเป็นอย่างนี้ไงเพื่อนๆ คือโคตรสวยนะครับผม อันนี้มันจะเป็นแบบว่าใสแบบเหลือบมุกหรือกากเพชรอะไรประมาณนั้นนะครับผม ค่อนข้างที่ว่าจะสวยเลยนะครับ นี่เลยทั้งสีน้ำเงินทั้งสีชมพูนะครับผม เนี่ยมันคือมันสวยจัดเหมือนแบบว่ากาแล็กซี่เลยนะ นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสีทึบเนาะ แต่ว่าสีมันจะออกแบบ เอ่อ เหมือนเหล็กแววๆเหมือนเมทัลลิกอะไรประมาณนั้นนะครับผม นี่ตรงเนี้ย นี่ โคตรดีอ่ะ เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบเมทัลลิกนะครับผม อันนี้คือ <laughs> เป็นจิ้งจกเหรอวะ <laughs> คืองานมันดีจัดอะเพื่อนๆ จนผมแบบว่าไม่รู้จะพูดอะไรอะนะครับผม อันนี้คือเขาจะได้มาเป็นอาวุธสองข้างนะครับ คือสามารถถอดได้ด้วยนะครับผม แล้วก็อันนี้สามารถกางดาบมาได้ ฟรีบ อุ้ย กางยากซะด้วย <laughs> จริงๆมันไม่ยากนะเพื่อนๆ แต่ว่าผมไม่มีเล็บขีดขึ้นมานะครับผม นี่มันก็จะเป็นดาบอย่างนี้เลยนะครับผม งานดีกันดี เดี๋ยวถอดให้ดูนะครับผม มันถอดได้นะครับ แต่ว่าเผื่อเราไม่อยากใส่อาวุธอะไรเงี้ยปุ๊บ เราถอดปุ๊บ ทีนี้เขาก็จะมีเป็นเหมือนกำไลที่ว่าเป็นกำไลขึ้นมานะครับผมเนี่ย ที่ว่าเหมือนทุกตัวที่มีอะนะครับผม คือเขาก็ใส่เข้าไปแทนเนาะ ฟ้าบ อันนี้มันจะแน่นๆหน่อย ฟึบอ่า ประมาณนี้นะครับผม แต่เสียดายอย่างหนึ่งที่ว่าคือเขาไม่มีปืนหรือดาบมาให้เลยนะครับผม ซึ่งจริงๆอ่ะมันต้องเป็นปืนไอ้นี่ปะเนี่ยคือเขาได้นี้มาแทนเพื่อนๆเป็นไดโนเสาร์ตัวน้อยที่ว่ามันสามารถแปลงเป็นปืนได้ที่ว่าเวลาเขาแปลงร่างเป็นร่างเอ่อคานิวัลใช่ไหมเออแต่เนี้ยคือมันไม่สามารถที่ว่าจะแปลงเป็นปืนได้นะ คือมันก็เป็นอย่างนี้เลยไดโนเสาร์ตัวน้อยอย่างนี้เลยนะครับผมเป็นแบบว่าสีใสนะครับ แต่อันนี้มันจะไม่เหลือบมุกนะ มันจะไม่มีแบบว่าเม็ดกากเพชรอะไรประมาณนั้นนะครับเป็นสีใสอย่างเดียวเลย แล้วก็ขยับอะไรไม่ได้เลยนะครับผม อันนี้เสียดายอันนี้เสียดาย ถ้าถ้าได้เป็นปืนมา เออ แต่ก็ก็โอเคแล้วแหละเนาะ <laughs> ก็คือสมดูดูก็สมว่าเป็น secret แล้วอะสำหรับผมนะนะครับใจผมคือไม่ได้สะสมพวก sentai นะ แต่อันนี้คือยอมรับเลยว่ารู้สึกดูดีกว่าเอ่อไรเดอร์นะครับผมสำหรับ secret นะนะครับ ต่อไปเอาเป็นคิวรูเลสแล้วกันนะครับผม อันนี้จะได้อาวุธมาสองอันเลย คือเป็นปืนที่เอาไว้แปลงร่างใช่ไหมนะครับผม แล้วก็ได้เป็นดาบด้วยนะครับผม อันนี้ได้เยอะกว่าเพื่อนแล้วในตัวธรรมดานะ แล้วก็เหมือนชุดที่หนึ่งเลยนะครับผมสำหรับเหล่า sentai ทุกตัวนะครับ ยกเว้นปีศาจกับหุ่นยนต์เนาะ คือเขาจะได้มือเสริมมานะครับผม นี่เป็นมือลักษณะอย่างนี้ คืองอข้อนิดนึงแบบนี้นะครับผม เวลาถือดาบฟันหรือว่าถือปืนอะไรมันก็จะเท่ขึ้นนะครับผม นี่คือได้มาคนละคู่ทุกคนเลยนะครับผมสำหรับ sentai เนาะ แค่แค่ได้มือเพิ่มก็คือคุ้มแล้วอะ <laughs> เพราะว่าเอ่อไรเดอร์นี่ไม่มีอย่างนี้นะนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ว่าได้มาสำหรับเคลูเลสนะครับผม นี่โคตรดีอะนะครับผม แล้วนี่อ้าปากได้ด้วยนะ อุ้ยจับอะไรเป็นร่วงอะ <laughs> นี่คืออ้าปากได้ด้วยนะเนี่ยงำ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 โคตรดีนะครับผม แล้วถือได้ด้วยนะ แล้วคือที่ว่าอ่าถ้าผมเคยเห็นผ่านก็คือว่าเวลาเขาจะใช้โหมดเนี้ย มันจะมีแบบว่าเป็นเกาะขึ้นมาใช่ไหม เขาก็ให้มาด้วยเพื่อนๆนี่ เออ คือเขาเก็บรายละเอียดนะ เนี่ยเดี๋ยวผมแปลงให้ดู คือทุกตัวที่ว่ามีอาวุธเสริมอย่างเงี้ย คือจะได้แบบนี้หมดเลยเพื่อนๆ ได้เป็นเกาะมาอย่างนี้หมดเลยนะครับ แต่ว่าเกาะมันใส่ไงอะ <laughs> ใส่แบบนี้นะ น่าจะประมาณนี้มั้ง ถ้าผิดเพื่อนๆก็บอกได้นะ อันนี้บอกว่าแค่ใส่ให้ดูคร่าวๆเฉยๆว่าเออมันเท่นะครับ นี่นะ แล้วก็ถืออาวุธ โอ้โห มันออกแนวเหมือนแบบว่าเป็นหลังไดโนเสาร์เลยเนาะนะครับผม เจ๋งอะ อันนี้เจ๋งเลย อันนี้ยอมรับ อืมโคตรเท่อะเฮ้ยโคตรคุ้มด้วย แล้วก็สำหรับรายละเอียด detail นะครับผม มาแบบว่าเป็นโทนสีแดงเลยครับ เป็น T-Rex เลยนะ ใช่ไหมตัวนี้เป็น T-Rex นะครับผม เนี่ยตรงตรงเกาะเนี่ยคือเขาจะเป็นนูนๆนะเพื่อนๆ คือเขาไม่ได้แบบว่า paint ติดตัวไปนะครับผม คือเขาจะทำให้มันนูน อืม แล้วก็จะมีสัญลักษณ์โลโก้ อ่า เนี่ยโคตรสวยนะครับผม คมกริบเลย แต่ว่าอันนี้อาจจะมองไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับผม ตรงเข็มขัดด้านหลังนะครับผม เนี่ยคือจะเป็นนูนหมดเลยเพื่อนๆ คือเขาไม่ได้ทิ้งแบบว่า ฉันไม่ระบายข้างหลังนะ ฉันระบายแต่ข้างหน้าอะไรเหมือนใครก็ไม่รู้ <laughs> นะครับผม อันนี้ไม่ทำอย่างนั้น อันที่นี่เราไม่ทำอย่างนั้น <laughs> เคียวริวกรีนแล้วกัน ตัวนี้ผมรู้สึกชอบเป็นพิเศษนะครับผม รู้สึกว่าไดโนเสาร์น่าจะเป็นแบบอ่า raptor เนาะ อ่า เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นพวกตัวเล็กๆ วิ่งเร็วๆ ก็ตัวนี้จะได้ดาบมานะครับผม อ่า จะไม่ได้ปืนนะครับ แล้วทำไมถึงไม่ได้ปืนก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่เคียวริวเรดได้มาสองอันเลยนะ <laughs> อันนี้จะได้เป็นดาบมานะครับผม เออ ผมลืมให้ดู detail ดาบกับปืนนี่หว่าเนาะ detail ดีนะ คือเขาก็จะระบายข้างเดียวเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ปืน อ่ะ นี่ detail ปืนโคตรดี แต่ว่าบางจุดมันก็อาจจะมีเลอะๆหน่อยนะครับผม อันนี้ก็ให้อภัยเพราะว่ามันเล็กด้วยนะครับ คือได้ขนาดนี้ผมว่าโอเคแล้ว เพราะว่าบางเจ้าเขาว่าจะปล่อยโลนี้เลย อืม แต่นี่คือเขาก็ยังมีระบายสีให้ ถึงจะด้านเดียวเหอะ กรีนก็จะได้เป็นอันนี้มานะครับผม อันนี้น่าจะออกแนวเหมือนกรงเล็บปะ อ่า ใช่ไหม อืม ก็ออกแนว แนวแนวกรงเล็บหรือเปล่า ผมว่าน่าจะใช่นะ แง้วแง้วแง้วอันนั้นมันแมวแล้ว แล้วก็รายละเอียด detail ของตัวนะครับผมก็จะเหมือนเลสเลยนะครับผมแค่เปลี่ยนเป็นสีเขียวแค่นั้นเองนะครับผม จริงๆผมไม่รู้ว่าในเรื่องอ่ะไอ้ตรงตะข่ายเนี้ยมันจะเต็มแขนหรือเปล่านะครับผม เพราะว่าอันนี้มันจะมาแบบว่าแค่ด้านที่เราเห็นนะครับผม แต่ว่าข้างใต้อะไรเงี้ยคือไม่มี จริงๆผมว่ามันน่าจะเต็มทั้งอันเนาะใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบว่าเสื้อตะข่ายอะไรประมาณนั้น อืม จริงๆผมเพิ่งสังเกตตรงนี้ดีๆนะว่าไอ้ตรงที่ว่าเป็นร่องเนี้ยคือเหมือนฟันใช่ไหม เออ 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 ดีดีดี เป็นขบวนการที่ออกแบบค่อนข้างที่ว่าจะโอเคเลยนะ ต่อไปเอาเป็นพิงค์ละกันนะครับผม พิงค์นี้จะเป็นแบบว่า body ของผู้หญิงเลยนะ ตรง ตรงอกตรงตัวเนี่ยคือมันเล็กแค่นี้เองเพื่อนๆนะครับผม คือเล็กมากนะครับผม แล้วก็ตรงกระโปรงนี้จะเป็นยาง อ่า มันทำให้เราแบบว่าเราขยับอะไรเงี้ย มันก็จะฟรีขึ้นนะครับผม มันจะไม่ติด ก็เหมือนเลดกับเหมือนเลดเลย <laughs> นะครับผม แค่เปลี่ยนเป็นสีชมพูนะครับ แล้วก็เปลี่ยนหน้ากาก เปลี่ยนโลโก้นะครับผม อันนี้น่าจะเป็นไดโนเสาร์สามเขาเนาะนะครับ ส่วนของที่พิงค์ได้มาก็เป็นปืนนะครับผม พิงค์จะได้ปืนและไม่ได้ดาบนะครับ <laughs> แล้วก็จะได้เป็นอ่าอันนี้มานะครับ เป็นอาวุธเสริมเป็นเหมือนสว่านนะครับผม นี่ โอ้โห <laughs> อันนี้น่าจะแบบว่าถอดแบบมาจากเขาของไดโนเสาร์เนาะ แต่ถ้าพูดถึงอ่ะพอมันอาวุธเสริมอ่ะมันมีพวกสัญลักษณ์ไดโนเสาร์ขึ้นมาแบบว่าเติบๆแบบว่าลายเหมือนแบบออกแนวการ์ตูนอ่ะมันเลยดูเหมือนของเล่นเด็กมากกว่านะครับผม <laughs> ต่อไปเอาเป็นบลูนะครับผมอุ้ยร่วง อยู่ดีๆก็จะนอนซะงั้น <laughs> ก็บลูจะได้ดาบมานะครับผมแต่ไม่ได้ปืน อะไรครับเนี่ย นอกนั้นก็เหมือนเลสเลยแค่ว่าเปลี่ยนหน้ากากเปลี่ยนโลโก้นะครับผมแล้วก็บลูจะได้มาเป็นอันนี้นะครับผม มันคืออายายา <laughs> จริงๆผมก็พอทราบแหละว่ามันน่าจะถอดแบบมาจากเออไอตรงคีบหลังของมันนะครับ แต่ว่าไม่มีลูกเล่นอะไรเลยเนาะแล้วก็เวลาใช้มันใช้ยังไงอะ เอา เป็นโล่เหรอ โล่มันก็เล็กเกินไปเนาะ <laughs> ถ้าเพื่อนๆรู้ว่าบอกได้นะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ดู sentai นะครับผมต่อไปเอาเป็น black ละกันนะครับผม ผมก็พอทราบว่าแหละว่าทำไมเขาถึงให้แบบว่าอุปกรณ์มาเยอะเนาะเพราะว่า sentai อ่ะมันมันคือแต่ละขบวนการอ่ะ detail ของชุดอะไรเงี้ยมันคือมันเหมือนกันหมดเลยนะครับผมแค่ว่าเปลี่ยนสีนะ ผมก็เลยแบบว่าเออให้ดูไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันก็เหมือนเหมือนกันนะครับ ก็ตัวนี้ black เนาะก็เหมือน red เลยนะครับก็คือเหมือนทุกตัวนะครับนี่น่าจะเป็นไดโนเสาร์ที่ว่าตรงอ่ามีหงอนข้างบนหัวนะครับผมเป็นไดโนเสาร์สองขาอันนี้ Black Black ได้ดาบมานะครับผมเอ้ยไม่ใช่ Black ได้ปืนแต่ไม่ได้ดาบ <laughs> แล้วก็อาวุธเสริมเขาน่าจะออกแนวเหมือนธนูเนาะใช่ไหมมันเหมือนว่า ยิงได้นะครับเหมือนปืนเหมือนธนูมากกว่านะ จริงๆผมก็แบบว่าแค่เอ่อดูรูปลักษณ์นะบางทีผมก็อาจจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรผมก็มั่วซั่วอย่างนั้นแหละ <laughs> เพราะผมไม่ได้ดูไงก็ต่อไปเราจะเริ่มมาเป็นตัวที่ว่าแตกต่างแล้วนะครับก็เอาเป็นตัวนี้ก่อนค่อนข้างที่ว่าจะอลังการเลยนะตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเราดูอาวุธก่อนแล้วกัน อาวุธมันก็จะเป็นของเอ่อพวก ที่ว่าผมให้ดูเมื่อกี้นะครับผมแต่ว่าเป็นประกอบกันเนาะ มันก็จะเป็นแท่งยาวอย่างนี้นะครับซึ่งไอ้พวกอันเล็กๆเมื่อกี้ไม่สามารถที่ว่าจะประกอบได้เนาะนะครับผมถ้าเขาทำให้มันประกอบได้ด้วยผมว่าน่าจะเจ๋งเลยแล้วก็อาจจะเป็นปืนด้วยปะใช่ไหมว่า เพราะว่าผมเคยดูพวกขบวนการแต่ก่อนที่ว่าเขาจะต่อปืนกันแล้วก็ยิง อย่างเงี้ย <laughs> ใช้ทำให้ตายจริงๆอ่ะมันค่อนข้างที่ว่าจะสวยแล้วก็คือนี่เหรอตัวธรรมดาเออ คือดีจัดอ่ะเพื่อนๆอันนี้แทบจะเป็นรองได้เลยนะแต่ว่ารองไม่ใช่ตัวนี้นะครับผมรองเป็นเลสค่อนข้างที่ว่าจะเสียดายมากๆเพื่อนๆทำไมรู้ป่ะดูตรงหน้าผมดิ เขาระบายเอียงเนี่ย โคตรเศร้าอ่ะเพื่อนๆ คืออุตส่าห์แบบว่าเออตัวนี้น่าจะแบบว่าจัดเต็มสุดแล้วอ่ะ โอ้แต่นอกนั้นไม่มีปัญหานะ มีปัญหาแค่ว่าตรงหน้า แล้วแล้วแล้วตรงหน้าเพื่อนๆ <laughs> มันคือแบบว่าจุดที่แบบว่าเราต้องมองก่อนอ่ะ ส่วน detail ตรงอื่นนี้คือจะเป็นเหมือน secret เลยนะครับผม แค่ว่ามาย้อมเป็นสีทองนะครับผม จะเป็นการผสมผสานระหว่าง King Ohger กับ k e l e j e r นะครับผม เป็นยางนะนะครับงอได้ แต่ว่าดัดทรงอะไรไม่ได้นะครับผม คือจะขยับได้ประมาณนี้ แต่เสียดายอ่ะ แต่ว่าผมทำเรื่องเคลมไปแล้วนะครับผม ต่อไปเราเอาเป็นปีศาจดีกว่า ปีศาจหนึ่งเดียวนะครับผม ทุกชุดของ sentai ต้องมีปีศาจใช่ไหม <laughs> ก็ซินเดอเรลล่าใช่ไหมเออซินเดอเรลล่าพูดถึงอ่ะ ผมว่าคือ detail เขาว่าจัดเต็มมากเลยนะสำหรับปีศาจนะครับผม ด้วยความที่ว่าปีศาจมันก็จะมีแบบว่าจุดเด่นที่แบบไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ย คือใส่ใจจัดอะเพื่อนๆเนี่ย แล้วก็ตรงหน้านี้ผมชอบมากเลยเป็นหน้ายิ้มนะครับผม อันนี้มันออกแนวเหมือนแบบว่าพวกฮาร์ลีควินเหมือนแบบว่าโจ๊กเกอร์เนาะใช่ไหมนะครับผม แต่ว่าซื้อซินเดอเรลล่า <laughs> แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุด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 แต้มสีไปนะครับผม เหมือนแบบลูกโป่งลูกกวาดอะนะครับ อันนี้ก็เป็นหัวใจนะครับ นี่อาวุธเขาอาวุธโคตรอลังการอะเพื่อนๆแบบว่าเป็นขวานยักษ์นะ แต่ว่าระบายสีด้านเดียวนะครับผม ฟุบฟุบฟุบแล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นแบบว่าเป็นยางนะครับผมไอ้ตรงเส้นอะไรพวกเนี้ยนะครับ เป็นยาง ดัดทรงไม่ได้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นยางนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นพลาสติก <laughs> ผมนี้ก็เป็นยาง ผมนี้เป็นยางนะครับผม ทีเนี้ยผมไม่รู้ว่าถ้าเราเก็บไปนานๆอ่ะ เออ พวกยางอะไรแบบเนี้ยมันจะเสื่อมหรือเปล่า ผมว่ามันก็น่าจะเสื่อมแหละเนาะ เพราะว่ามันเป็นยางนะครับ ต่อไปก็จะเป็นไฮไลท์ของเราอีกตัวหนึ่งนะครับผม หุ่นยนต์ sentai จะไม่มีหุ่นยนต์ได้ยังไง <laughs> โคตรดีอ่ะเพื่อนๆหุ่นยนต์อ่ะนะครับผม นี่ ผมถอดอาวุธก่อนเนาะ detail ดีจัดอ่ะเพื่อนๆ แล้วตรงนี้อ้าปากได้ด้วยนะ นี่ ตัวนี้ใช่ไหมที่มันใส่แคปซูลนะครับผม โคตรดีอ่ะ เนี่ยระบายสองข้างนะ ไม่ได้ระบายข้างเดียวนะครับผมสำหรับหุ่นยนต์ detail ดีจัด นี่ ตรงนี้ก็ขยับได้ อันนี้คืออะไร แขนของไอ้นี้ปะ แขนของทีเล็ก ด้านสีน้ำเงิน ด้านสีชมพู แต่ว่าอันนี้เสียดายที่ว่าแปลงร่างเป็นไดโนเสาร์ไม่ได้นะครับผม ไอเลสอาจจะแปลงได้ แต่ว่าไออืมอันนี้แปลงไม่ได้นะครับ เนี่ยสองตัวนี้แปลงไม่ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นอะไรครับ เป็นปีกเหรอ แต่ว่าตอนแรกอะที่ว่าผมประกบเข้าไปอะผมรู้สึกมันเหมือนโล่มากกว่านะ เนี่ย เออ มันดูอารมณ์เหมือนโล่เนาะ แล้วก็ผมชอบตรงส่วนขามาก ขาเป็นแบบว่าทีเล็กเลยอะคือโคตรดุนะครับผม แล้วก็โคตรใหญ่ ถึงจะใหญ่แต่ว่าขยับได้โคตรฟรีนะครับ ขยับได้แบบว่า คือไม่ติดอะคือขยับมันเลยนะครับผม แล้วก็ดาบอันเมื่อกี้นะครับ มันก็เป็นส่วนหลังของไอ้ไดโนเสาร์ตัวสีน้ำเงินนั่นแหละนะครับผม ดาบเขา detail นะครับ นี่ก็จะมีแบบว่าเป็นสีด้วยนะว่าสีของขบวนการนี้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้จะมีลูกเล่นแบบว่าสามารถกางอย่างนี้ได้นะครับผม แล้วก็หดตรงนี้ได้นะครับ ก็แค่นี้แหละ <laughs> แต่ก็คือมันก็ยังทำได้เนาะ เออ มันก็เจ๋งนะครับผม เดี๋ยวเรามาฟังความรู้สึกของผมกันดีกว่านะครับผม เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆ ผมรู้สึกว่า คุ้มค่าสมกับเอ่อที่ว่ารอคอยมาอย่างเนิ่นนานนะครับผม ผมว่าชุดนี้แบบว่าจัดเต็มมากนะครับผม แล้วก็โดยเฉพาะ Secret อ่ะคือโคตรดี อันนี้ยอมรับเลยดีจัดนะครับ โคตรชอบเลย Secret นะครับ ตัวละครทุกตัวที่ว่าได้มาเนี่ย ผมว่าโอเคนะ เรื่อง detail ของแต่ละตัวอะไรเงี้ยถือว่าทำดีเลย แล้วก็จัดเต็มมากนะครับผม แต่ว่าผมเสียดายคุวาคาตะคานิบอลนะครับผมที่ว่าหน้ามันดันพิมพ์ไม่ตรงนะครับผม เสียดายมากนะ โอ้โห โคตรจะซวยนะครับผม แต่ว่าดีที่ว่ามันสามารถเคลมได้นะ อืม อันนี้ผมก็ทำเรื่องเคลมไปแล้วนะครับผม สำหรับตัวปีศาจนะครับผม ต้องบอกว่าถึงมันจะเป็นปีศาจที่ว่าแต่ละคนไม่ได้อยากจะได้อะ ผมเป็นคนเก็บเนี้ยผมก็ไม่อยากได้เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าต้องยอมรับเลยว่าตัวนี้น่าจะประกอบสนุกที่สุดในทุกตัวแล้วนะ เออ ที่ว่าผมประกอบมานะครับผม ด้วยความที่แบบว่าชิ้นส่วน prop อะไรมันเยอะมากนะครับผม แล้วผมเป็นคนที่แบบว่าชอบประกอบอะไรเยอะๆอย่างเงี้ย มันสนุกดีนะครับผม มันเพลินถึงขั้นต้องหยิบใบคู่มือมาดูอ่ะ ซึ่งปกติอ่ะผมจะไม่ค่อยดูใบคู่มือไง <laughs> นะครับผมส่วนหุ่นยนต์นะครับผม เซตนี้ก็ได้มาแค่หนึ่งตัวนะครับผม ค่อนข้างที่ว่าจะดูเล็กไปหน่อยเนาะ แล้วก็ต่อไปเรื่องของที่ได้นะครับผม ต้องบอกว่าของที่ได้ชุดนี้แบบว่าอลังการงานสร้างมากนะครับผม คือได้แบบว่าอาวุธแบบว่าเป็นคลังเลยนะครับ บางตัวมันจะขาดขาดเกินๆเนาะ อย่างเช่นดาบกับปืนเนี่ย คือเรดได้มาทั้งสองอันเลย เหล่าเพื่อนๆของเขาได้มาแค่อย่างละหนึ่งชิ้นเนาะ ไม่จะเป็นดาบก็จะได้เป็นปืนแค่นั้นซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงแบบว่าไม่ให้มาเหมือนเหมือนกันทุกตัวเลยนะครับผม แต่ว่ายังดีที่ว่าคือได้อาวุธเสริมมานะครับผม อ่า คือไม่ได้ได้มาแค่อาวุธเสริมธรรมดานะ คือได้เกาะไหล่มาด้วย เออ นี่แหละที่ผมชอบนะครับผม เพราะว่าในเรื่องอ่ะมันก็จะเป็นเกาะไหล่งอกขึ้นมาใช่ไหมนะครับผม เวลามันใช้อาวุธเสริมพวกเนี้ย ค่อนข้างที่ว่าจะดูอลังการเลยนะ เออ แล้วก็แบบว่าทำให้เราเล่นสนุกขึ้นอ่ะคือเราสามารถเล่นได้ถึงสองโหมด ในอนาคตก็อยากให้เขาว่าทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม มีลูกเล่นอะไรตามมาเยอะๆนะครับ อันนี้แบบว่าออกแนวเหมือนแบบว่ายืมลูกค้ามา review นะ <laughs> ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ถ้าหากเพื่อนๆดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดสั่นกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับทางช่อง เอ็น ซี ของเรานะครับผม อี พี หน้าจะเป็นตัวอะไรซีรีส์อะไรก็คอยติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ เอ็น ซี ไปแล้ว
I E N B I O dream.